ตลอดระยะเวลาสี่ปีเต็ม ในดินแดนแห่งสุภาพบุรุษสามพรานแห่งนี้ ทุกวันเวลาล้วนมีค่า สำหรับหล่อหลอมกล่อมเกลา ให้เยาวชนของชาติที่มุ่งมั่นแน่วแน่ในการเข้ามารับการศึกษา และสำเร็จการศึกษาไปเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่เพียบพร้อมในทุกด้าน สถาบันการศึกษาเฉพาะทางวิชาชีพตำรวจและการบังคับใช้กฎหมายแห่งนี้ ได้เพียรพยายามทุ่มเทเอาใจใส่ ในทุกวันเวลาที่อยู่ในรั้วสถาบันแห่งนี้ ตั้งแต่ก้าวแรก จนถึงวันที่ต้องก้าวออกไปเป็นผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนและชาติบ้านเมือง การศึกษาและการฝึกอบรมเพื่อให้ได้คุณลักษณะต่างๆเริ่มต้นตั้งแต่ เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อตื่นขึ้นตรวจจำนวน เสริมสร้างร่างกายและสุขภาพทุกคนให้แข็งแรง มีบุคลิกลักษณะที่เหมาะสม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ดูแลความสะอาดส่วนตัวส่วนรวม เวลา เจ็ดนาฬิกา อาบน้ำแต่งเครื่องแบบศึกษารับประทานอาหารเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าแถว สวดมนต์เช้า ถวายสัตย์ปฏิญาณ กล่าวอุดมคติตำรวจ เคารพธงชาติ รับฟังการชี้แจง การประพฤติปฏิบัติตน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าห้องเรียน ศึกษาภาควิชาการในภาคเช้า เวลา สิบสองนาฬิกา รับประทานอาหารเที่ยง เวลา สิบสามนาฬิกา เข้าห้องเรียนศึกษาภาคบ่าย เวลา สิบห้านาฬิกา เลิกการศึกษาภาควิชาการ กลับกองร้อย เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ฝึกทักษะวิชาชีพตำรวจ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กลับกองร้อย อาบน้ำ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายชุดลำลอง เวลา สิบแปดนาฬิกา เคารพธงชาติ รับประทานอาหารเย็น เวลาส่วนตัว ฝึกฝนตนเอง ทบทวนความรู้ เวลา ยี่สิบนาฬิกา สวดมนต์ ประชุมแถว อบรม ชี้แจงการประพฤติปฏิบัติตน หลังจากนั้นเป็นเวลาส่วนตัว ทำกิจกรรมชมรมต่างๆ ฝึกฝนตนเอง อ่านตำรา ทบทวนความรู้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เข้านอน นอกจากนั้นในระหว่างศึกษาและฝึกอบรม สี่ ปี นักเรียนนายร้อยตำรวจยังได้รับการอบรมปลูกฝังให้ยึดมั่นในคุณงามความดี มีอุดมคติ และจิตวิญญาณ เพื่อให้ได้นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่เพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะทุกด้าน ตามที่ประชาชนคาดหวัง และสังคมประเทศชาติต้องการ